ต้องเอาชุดนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำไปทีละขั้นตอนนะครับใจเย็นๆ ชุดนี้จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราทาจาระบีลงไปก่อน โอเค จากนั้นให้เราหยิบตัวนี้ขึ้นมานะครับ จะมีอยู่สามแฉก หนึ่ง สอง สามแฉก สังเกตดีๆนะครับ มันจะมี มันจะมีรอยบากอยู่นะครับ นี่มันจะมีรอยบากอยู่ ให้เราเอารอยบากนี้คว่ำลงนะครับ คว่ำลงไปที่ตัวเฟืองนี้นะครับ ให้เราหงายตัวเฟืองนี้ขึ้นมาก่อน ให้เราหงายแบบนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เราเอาที่บากลงไปข้างล่างก่อนนะครับ นี่ครับ มันก็จะหมุนได้นะครับ ตัวนี้จะหมุนได้ เพราะรอยบากนี้จะหลบร่องตรงนี้นะครับ มันจะมีร่องอยู่ตรงนี้แล้วก็หลบ จากนั้นให้เราเลื่อน นี่มาอยู่ตรงกลางนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราทำการอัดจระบีไปก่อน เพื่อไม่ให้ไอ้ตัวนี้มันร่วงนะครับ